จางหายไป นิ่งสงบไร้คลื่นไหว เพียงแค่นิ้วเดียวเท่านั้น แข็งแกร่งเหลือเกินแข็งแกร่งจนไม่อาจบรรยายได้เจ้าเป็นใครกันแน่ เยี่ยมไปเลยข้ารู้ว่าเขาต้องทำได้ พลังฝีมือของเขาอยู่ในระดับใดกันแน่ เขาเป็นใครกันแน่ หรือว่าอยู่ในระดับที่สี่ ฮ่าฮ่าฮ่าต่อให้เป็นจอมยุทธระดับที่สี่ก็ตามวันนี้สำนักเทียนซิงก็หนีสถากรรมถูกทำลายไม่พ้นอยู่ดี หรือว่า ซ่อนตัวมานานพวกเจ้าก็ออกมากันให้หมดเถอะ นั่นมันนิกายปีศาจ ถึงกับเป็นยอดฝีมือของนิกายปีศาจเลยหรือ ว่าแล้วเชียวเป็นยอดฝีมือจากนิกายปีศาจจริงๆนิกายปีศาจกลับมาอีกแล้วหรือพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ หรือว่าพวกเขากลับมาเพื่อตามหาข้าอีกครั้ง ดูจากฝีมือท่านเกรงว่าจะเป็นหนึ่งในบรรพชนของสำนักเทียนซิงกระมัง ข้าเป็นใครไม่สำคัญทิ้งถังเสียวไปไว้ส่วนคนอื่นข้าอาจจะให้ทางรอดแก่พวกเจ้าได้ คิดว่าตัวเองไร้เทียมทานแล้วหรือไงสร้างโอหังเกินไปแล้วตลอดแคว้นอี้เหิงยังไม่เคยมีใครกล้าดูแคลนนิกายปีศาจสาขาปัตตภีมาก่อนเจ้าคือคนแรก ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าทำให้ข้าหัวเราะจนน้ำตาไหลเลยนะ เจ้าบ้าไปแล้วหรือไงเจ้ารู้ไหมว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้าเจ้านั้นเป็นใครกัน นี่คือม่อเทียนหยางมหาปรมาจารย์แห่งนิกายปีศาจสาขาปัตตภี อะไรนะ เขาคือม่อเทียนหยางจริงๆผู้ที่สังหารล้างสำนักสามแห่งภายในคืนเดียว ฆาตกรสังหารหมู่ม่อเทียนหยาง ท่านบุกมารสำนักเทียนซิงในวันนี้มีจุดประสงค์อันใดกันแน่ สำนักเทียนซิงของเรากับนิกายปีศาจต่างก็อยู่กันอย่างไม่รบกวนกันมาโดยตลอด ส่งอันจิ้งออกมานิกายปีศาจสาขาปัตตภีของเราจะถอยทันที คนของนิกายปีศาจนี่สั่งดื้อดึงจริงๆแต่สำนักเทียนชิงของเราไม่มีผู้ใดซื่ออันจิ้งเลยหรือว่าท่านเข้าใจผิดไป เป็นไปไม่ได้วันนี้พวกเจ้าต้องส่งตัวอันจิ้งออกมามิฉะนั้นสำนักเทียนชิงจะต้องนองเลือดและล่มสลาย อันจิ้งคือใครกันแน่ ถึงกับทำให้นิกายปีศาจสาขาปัตตภีส่งยอดฝีมือบุกขึ้นมาเลยเหรือ สำนักเทียนชิงของเราค้นหาทั้งในและนอกสำนักนับ10 รอบก็ยังไม่พบคนผู้นี้จริงๆหากท่านยังจะบีบบังคับเช่นนี้สำนักเทียนชิงของเราก็มีแต่จะต้องสู้ตายเท่านั้น สู้ตาย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าคู่ควรด้วยหรือ พวกเจ้ามีแต่จะถูกสังหารจนหมดสิ้นเท่านั้น แก เหรอ กระบี่เล่มนั้นเป็นระดับใดกันแน่ พลังดาบร้อนแรงนักคลื่นความร้อนพวยพุ่งออกมา นี่มัน กระบี่เล่มนี้เต็มไปด้วยพลังวิญญาณไม่น่าจะใช่ของธรรมดาแน่นอน คาดไม่ถึงว่าสำนักเทียนซิงจะยังมีกระบี่วิเศษเช่นนี้อยู่ด้วย ท่านม่อฆ่ามันซะแล้วสิงกระบี่เล่มนั้นมา พูดมากไร้ประโยชน์วัดกันด้วยฝีมือดีกว่า งั้นข้าจะให้เจ้าตายอย่างเข้าใจทุกอย่างเอง เหล่าศิษย์สำนักเทียนสิงถอยไปให้หมด ถอย ถอยกันให้หมด แข็งแกร่งมากรีบถอยเร็วเข้า พลังน่ากลัวอะไรเช่นนี้ น่าสนใจอยู่เหมือนกัน คนผู้นี้ฝีมือไม่ธรรมดาเลย แค่เหนือกว่าพวกเย่หยวนเล็กน้อยข้ารับมือได้แน่ ท่านพ่อคิดว่าเขาจะชนะไหม ไม่รู้สิ มาอีกสิ แค่เล่ห์กลกระจอกยังกล้ามาอวดฝีมืออีกเหรอ เป็นไปไม่ได้ พลังแข็งแกร่งมาก ถ้าเช่นนั้นข้าจะไม่ออมมืออีกต่อไป ข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวข้าแข็งแกร่งแค่ไหน เอาให้เต็มที่มาดูกันว่าเจ้าจะถึงขีดจำกัดของข้าได้ไหม เงามารแยกร่าง ระวังนี่คือวิชาลับวิญญาณขั้นสูงของนิกายปีศาจ ตอนนี้จะขอชีวิตก็สายเกินไปแล้ว ตกใจจนพูดไม่ออกแล้วล่ะสิ เจ้านี่เจ้า <coughs> เป็นไปได้ยังไงกัน นี่มัน ท่านม่อ ท่านผู้อาวุโสม่อ ผู้อาวุโสม่อตายจริงๆเหรอ เป็นไปได้ยังไง ในสำนักเทียนสิงยังมีผู้ที่แข็งแกร่งเหนือสามัญ คนที่แม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่ยังสู้ไม่ได้ ชนะแล้วชนะจริงๆ เขาเอาชนะจริงๆ ไม่นึกเลยว่าสำนักเทียนสิงของเราจะมีบุคคลเช่นนี้อยู่ด้วย แข็งแกร่งเกินไปแล้ว สุดยอดจริงๆ เราชนะจริงๆเหรอ เก่งขนาดนี้เขาเป็นใครกันแน่ นี่น่ะเหรอผู้อาวุโสใหญ่แห่งนิกายปีศาจปัตตภี ข้ายังไม่ได้ออกแรงเลยด้วยซ้ำก็ล้มลงไปแล้ว พวกเจ้ากลับไปบอกนิกายปีศาจหากล้าบุกลุกสำนักเทียนซิงอีก คราวหน้าคงไม่โชคดีแบบนี้อีกแล้ว รีบไปแล้ว ท่านผู้อาวุโสจะให้จัดการกับถังสิวไปอย่างไรดี พวกเจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะ คนผู้นี้ล่วงเกินสำนักเทียนซิงของเราหากไม่ฆ่าเกรงว่าคนอื่นจะคิดว่าสำนักเทียนซิงเรารังแกได้ง่ายๆ ขอท่านผู้กล้าแห่งสำนักเทียนซิงโปรดเมตตาไว้ชีวิตข้าด้วย ไม่ได้เด็ดขาดคนอย่างถังสิวไปโหดเหี้ยมอำมหิตแค้นฝังลึกและต้องเอาคืนแน่นอน ตอนนี้ลูกชายของเขาอย่างถังเหวินเฟิงถูกพวกเราฆ่าตายไปเขาย่อมต้องกลับมาแก้แค้น ไม่เลือกวิธีแน่ เจ้ามันเล่ห์เหลี่ยมร้ายจริงๆ ไอ้เฒ่าลู่หมิง ในเมื่อพวกเจ้าจะฆ่าข้าก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน ระวัง แม้ข้าจะตายก็จะขอลากใครไปตายด้วยสักคน อ้า เจ้า เจ้า ไม่รู้จักประมาณตน หยุนเอ๋อเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นอะไร เป็นเพราะท่านผู้อาวุโสท่านนี้ช่วยไว้ บุญคุณของท่านผู้อาวุโสที่มีต่อสำนักเทียนชิงในวันนี้ พวกเราจะไม่มีวันลืม หากท่านมีคำสั่งใด เพียงแค่เอ่ยปากสำนักเทียนชิงยินดีลุยไฟผ่าเลือดโดยไม่ลังเล ข้าไม่ต้องการให้พวกเจ้าลุยไฟฝ่าเลือดเผื่อข้า ท่านผู้อาวุโสจะไปที่ไหนหรือ ก็มาจากที่ใดก็กลับไปที่นั่นเท่านั้นเอง สั่งเป็นยอดฝีมือที่หาตัวจับยากจริงๆ เจ้าสำนักคนผู้นี้เป็นบรรพชนของสำนักเทียนชิงของเราหรือไม่ หากมียอดฝีมือระดับนี้คอยคุ้มครองสำนักเทียนชิงของเรายังจะต้องกลัวอะไรอีก ข้าว่าไม่น่าใช่จากวิชาที่เขาใช้ดูจะแตกต่างจากของสำนักเราอย่างสิ้นเชิง งั้นก็แปลกแล้วสิ เหตุใดเขาถึงยื่นมือช่วยเรา ครั้งก่อนที่ปราบนั่วลั่วก็คงเป็นเขาเช่นกันใช่ไหม แปลกจริงๆ ข้ายิ่งรู้สึกอยากรู้มากขึ้นเรื่อยๆ ช่วยสำนักเทียนชิงเราครั้งแล้วครั้งเล่า หรือว่าเขาเป็นคนที่พวกเราเคยรู้จักกัน รวมตัวกันได้แล้ว รวมตัวกันแล้ว เมื่อคืนยังทำงานจนดึกไม่ใช่ว่าบอกว่าจะให้พักเพิ่มอีกหนึ่งชั่วยามหรือไง นั่นสิทำไมถึงปลุกกันเช้าขนาดนี้ หลิวเหยาอีกแล้วจะเล่นอะไรอีกเนี่ย ยังจะนอนอะไรอีกพระอาทิตย์ส่องขึ้นฟ้าขนาดนี้แล้ว เมื่อคืนก็ลำบากกันมากข้ารู้ว่าพวกเจ้าก็เหนื่อยกันมากเหมือนกัน สำนักอี้เหอรวมกับนิกายปีศาจบุกมาทำให้ศิษย์ของสำนักเราสูญเสียไปมากมาย โชคดีที่มีท่านผู้อาวุโสคนหนึ่งออกโรงช่วยทำให้สำนักเทียนชิงเรารอดพ้นมาได้ แต่ศัตรูจากภายนอกอาจบุกเข้ามาอีกเมื่อใดก็ได้ ยิ่งการแข่งขันใหญ่แห่งซิวอี้กำลังจะเริ่มขึ้นอีก เพื่อชดเชยจำนวนศิษย์ของสำนักวันนี้ข้าจะคัดเลือก บางคนจากศิษย์รับสายเข้าเป็นศิษย์สายนอก เยี่ยมเลยมีโอกาสได้เป็นศิษย์สายนอกแล้ว จริงเหรอ2 ปีแล้วข้ารอวันนี้มานาน ศิษย์สายนอกงั้นเหรอช่างเถอะเป็นศิษย์รับสายสบายกว่าเยอะ ถูกต้องเรื่องนี้ข้าเป็นคนคัดเลือกเอง ย่อมไม่มีการปลอมแปลงใดๆทั้งสิ้น รับศิษย์สายนอกตอนนี้ทุกคนยืนให้เรียบร้อย ข้าจะเริ่มเลือกแล้ว มีแค่3 คนเท่านั้น พวกเจ้าต้องเห็นคุณค่าให้ดี ศิษย์รับสายหมายเลข 21 เจ้ามีความขยันและพยายามฝึกฝนอย่างหนัก แม้ตอนนี้ยังไม่ถึงขอบเขตแรก แต่ในอนาคตก็ยังมีโอกาสมาก คนแรกคือเจ้า ขอบคุณมากขอรับท่านผู้อาวุโสหลิว เจ้าอีกคนศิษย์รับสายหมายเลข 14 ความขยันของเจ้าข้าสังเกตเห็นมาตลอด ค่ะขอบคุณท่านผู้อาวุโสหลิว อู้หมิง หลิวเหยาเลือกคนโดยใช้เกณฑ์อะไรเนี่ย ไม่คิดจะดูความสามารถจริงๆบ้างเลยหรือไง อย่ามองมาทางข้านะ อย่ามองมา เด็กคนนี้หน้าตาดูดี แถมยังเหมาะจะรับเคราะห์แทนคนอื่น จะให้เป็นแค่ศิษย์รับสายก็น่าเสียดาย คนสุดท้ายก็คือเจ้าศิษย์รับสายหมายเลข 27 ข้าเหรอ ใช่เจ้านั่นแหละ ยังไงล่ะ เจ้าไม่เต็มใจเหรอ ข้าพรสวรรค์ต่ำต้อย เกรงว่าคงไม่เหมาะเป็นศิษย์สายนอก เจ้าพรสวรรค์ต่ำต้อยงั้นหรือ พอได้เป็นศิษย์สายนอกแล้วการเข้าออกสำนักยังต้องรายงานอิสระจะน้อยลง ไม่สบายเหมือนตอนเป็นศิษย์รับสายแน่นอน ไม่เป็นไรแม้เจ้าจะเป็นหินดิบข้าก็จะเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นทองคำให้ได้ ส่วนคนอื่นๆก็อย่าเพิ่งหมดหวังหรือท้อใจไป ตราบใดที่พวกเจ้าทำตัวดีข้าก็จะยกเว้นกฎเลื่อนพวกเจ้าเป็นศิษย์สายนอกให้เอง ไว้ใจข้าได้เลยท่านอาวุโสหลิว ท่านอาวุโสหลิวจงเจริญ พวกเราจะถวายชีวิตเพื่อสำนักเทียนสิงไม่หวั่นแม้ตาย ในที่สุดวันนี้ข้าได้เป็นศิษย์สายนอกแล้ว ดีเกินไปแล้วมันช่างยอดเยี่ยมจริงๆ เฮ้อ 27เจ้าเฮ่อทำไม นี่มันเรื่องดีสุดๆนะโชคดีจากชาติปางก่อนชัดๆใช่เลย ข้าได้ยินมาว่าแค่ได้เป็นศิษย์สายนอกก็สามารถฝึกเคล็ดวิชาสามชั้นแรกของสำนักเซียนซิงได้แล้วนะ แถมยังมีโอกาสได้เข้าร่วมการประลองใหญ่แห่งดินแดนตะวันตกครั้งนี้อีกด้วย การประลองใหญ่แห่งดินแดนตะวันตกมันคืออะไรกันแน่ เจ้าไม่รู้จักการประลองใหญ่แห่งดินแดนตะวันตกเลยเหรอ นี่มันงานใหญ่ที่สุดในดินแดนตะวันตกเชียวนะ เปลี่ยนจากแคว้นมาเป็นสายแม่น้ำ เจ้ารู้จักพวกสำนักนิกายทั้งหลายในลุ่มแม่น้ำสายเหิงใช่ไหม แม่น้ำอี้เหิงเป็นแค่สายน้ำหนึ่งในดินแดนตะวันตกเท่านั้นจริงๆแล้วดินแดนตะวันตกมีสายน้ำแบบนี้อีกนับสิบ และหลายสายยังเป็นต้นน้ำของแม่น้ำวิญญาณโบราณที่มีนิกายเก่าแก่อาศัยอยู่มากมายแข็งแกร่งจนไม่น่าเชื่อ ในสำนักนิกายเหล่านั้นมีแม้กระทั่งผู้ฝึกตนระดับขั้นที่5ขอบเขตหยุนหยวนจินตั้น ข้ารู้ว่าดินแดนตะวันตกยิ่งใหญ่อยู่แล้ว แล้วการประลองใหญ่แห่งดินแดนตะวันตกคืออะไรกันแน่ ดินแดนตะวันตกนี้เป็นแผ่นดินโบราณที่มีแม่น้ำน้อยใหญ่หลายสิบสาย หลายสายเป็นสาขาของแม่น้ำวิญญาณโบราณซึ่งมีนิกายเก่าแก่มากมายตั้งอยู่ตามลำแม่น้ำ แต่ละสำนักนิกายก่อตั้งมานับพันปี บางแห่งเก่าแก่นับหมื่นปีก็มีอยู่ไม่น้อย สำนักอี้เหอ แต่ละสำนักนิกายมีรากฐานแน่นลึกสูงส่งด้วยยอดฝีมือ ส่วนแม่น้ำอี้เหิงนั่นเหลอเป็นแค่สายที่ไม่มีใครมองเท่านั้น สำนักเทียนสิงพูดได้เลยว่าเป็นเพียงสาขาที่อยู่ไกลและห่างไกลที่สุด การประลองใหญ่แห่งดินแดนตะวันตกก็คือการประลองที่เปิดให้ยอดฝีมือหนุ่มสาวอายุต่ำกว่า100 ปีจากทั่วดินแดนตะวันตกเข้าร่วม ว่ากันว่าผู้ติดอันดับ100อันดับแรกจะได้รับรางวัล ส่วน10อันดับแรกมีโอกาสได้ฝึกเคล็ดวิชาเซียนหรือแม้แต่ได้รับอาวุธระดับเซียนเลยทีเดียว โอ้ เคล็ดวิชาเซียน อาวุธระดับเซียน เจ้าซื่อศิษย์รับสาย27ใช่ไหม มานี่หน่อยสิ มาแล้วขอรับท่านผู้อาวุโสเหลียว ไม่ทราบว่ามีอะไรจะสั่งข้าหรือ ตามข้ามาหน่อย พักนี้ประตูสำนักเราดูจะไม่ค่อยสงบ คนในสำนักจิตใจว่าวุ่นกันนัก ศิษย์ในสำนักก็สูญเสียไปไม่น้อยเช่นกัน เจ้าต้องขยันฝึกฝนพยายามบรรลุขั้นแรกให้ได้โดยเร็ว จะได้ไม่ทำให้ข้าผิดหวังที่เลือกและสนับสนุนเจ้า ข้าทราบแล้วท่านอาวุโสเหลียว ข้าจะตั้งใจฝึกฝนและฟื้นฟูชื่อเสียงสำนักเทียนซิงให้ได้ ดีมากข้าชอบศิษย์ที่มีความมุ่งมั่นอย่างเจ้า มัวตะลึงอะไรอยู่ล่ะเข้ามาสิ ข้าให้ข้าเข้าไปจริงๆเหรอ ไม่งั้นจะให้ทำอะไรล่ะรีบเข้ามา ขอรับ เข้ามานี่ข้ามีเรื่องจะถาม ท่านอาวุโสหลิวอยากจะถามอะไรก็ถามมาเถอะขอรับ คิดว่าผู้ชายทั่วไปชอบผู้หญิงแบบไหน หา หรือว่าเจ้าแม่มีคนที่ชอบแล้วคนคนนั้นคงโชคร้ายไม่น้อย ข้าถามก็ตอบมา คำถามนี้ลึกซึ้งเกินไปข้าจะไปรู้ได้ยังไงกัน งั้นเจ้าเป็นผู้ชายหรือเปล่า แน่นอนสิขอรับ ถ้าใช่จริงๆแล้วจะไม่รู้เหรอ ผู้ชายน่าจะชอบผู้หญิงที่อ่อนโยนและมีความสามารถในงานบ้านนะขอรับ ตัวอย่างให้ชัดๆเลย อย่างเช่นทำอาหารเก่ง ทำอาหาร สุภาษิตโบราณยังว่าไว้ว่าอยากครองใจชายต้องครองกระเพาะเขาให้ได้ก่อน มีเหตุผลดี ท่านอาวุโสหลิวกำลังชอบใครอยู่เหรอ ก็ต้องเป็นวีรบุรุษผู้ช่วยชีวิตสำนักเทียนชิงเราหลายต่อหลายครั้งนะสิ ถ้าข้ารู้ว่าเขาเป็นใครข้าจะต้องแต่งงานกับเขาให้ได้เลย สายเส้นนั้นแหละคือสามีในอุดมคติของข้า จากวันนี้เป็นต้นไปข้าจะพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบที่เขาชอบให้ได้ แบบนั้นเขาถึงจะมองเห็นข้าท่ามกลางผู้คนมากมาย มากับข้าซะตอนนี้ข้าจะไปทำอาหาร แล้วเจ้าต้องมาชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า ข้าเหรอ ทำไมล่ะหรือว่าเจ้าไม่เต็มใจ ได้กินอาหารที่ข้าลงมือทำด้วยตัวเองถือเป็นเกียรติของเจ้าเลยนะ อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น ท่านผู้อาวุโสหลิวข้าไม่ได้ตื่นเต้นนะ ข้าหมายถึงตัวข้าเองต่างหาก เจ้าลองชิมดูหน่อยสิว่าเป็นยังไง ท่านผู้อาวุโสหลิวข้าว่าข้าเริ่มรู้สึกตื่นเต้นแล้วล่ะ พูดมากจริงๆรีบชิมเร็วเข้า ท่านผู้อาวุโสหลิวข้าบอกให้ท่านชนะใจผู้ชายด้วยอาหาร ไม่ได้หมายความว่าให้ทำลายกระเพาะเขานะ พูดจาเหลวไหลตกลงเจ้าจะกินไหม พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน ไม่มีอะไรข้าแค่กำลังฝึกซ้อมอยู่ นี่มันอะไรกัน ท่านกำลังเรียนทำยาพิษอยู่เหรอ กลิ่นกับหน้าตาแบบนี้ดูยังไงก็พิษร้ายชัดๆ ท่านอาวุโสลู่ท่านมหาท่านหลิวสินะข้าขอตัวก่อน พรุ่งนี้ที่ลานประลองของสำนักศิษย์ใหม่ทั้งหมดต้องทำการตรวจสอบรากวิญญาณอีกครั้ง ตอนนั้นท่านเจ้าสำนักกับข้าจะไปด้วยตนเองเพื่อจะมีศิษย์มีพรสวรรค์ตกหล่นเพราะการประลองใหญ่แห่งซีหยูกำลังจะมาถึงแล้ว ครั้งนี้เกี่ยวพันถึงชื่อเสียงของสำนักเทียนซิงและแม้แต่แม่น้ำอี้เหิง ตอนนี้ข้าจะไปแจ้งศิษย์ใหม่เดี๋ยวนี้เลย ศิษย์น้องเจ้าตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเจ้าก็เป็นศิษย์ใหม่คนหนึ่งเหมือนกัน รีบไปเตรียมตัวให้ดีอย่าได้ประมาทเชียว ครับข้าจะไปเดี๋ยวนี้เลย วันนี้เป็นวันทดสอบรากวิญญาณของศิษย์ใหม่ รากวิญญาณคือสื่อกลางที่ช่วยให้พวกเราดูดซับพลังปราณแห่งสวรรค์และปฐพี ผู้ใดมีรากวิญญาณสูงก็จะสามารถดูดซับพลังได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รากวิญญาณแบ่งเป็น3ระดับได้แก่ระดับธรรมดาวิญญาณและเซียน โดยแต่ละระดับก็แบ่งออกเป็นสูงกลางต่ำอีก3ขั้น ถ้ามีรากวิญญาณระดับวิญญาณขั้นต่ำจะได้รับเม็ดยาวิญญาณ1เม็ด ขั้นกลางได้10เม็ดขั้นสูงได้ถึง100เม็ด เม็ดยาวิญญาณนี้เป็นโอสถล้ำค่าที่ช่วยเร่งความเร็วในการฝึกฝนอย่างมาก แค่รากวิญญาณระดับวิญญาณขั้นต่ำก็ได้เม็ดหนึ่งแล้วเหรอ ท่านผู้อาวุโสแล้วถ้าเป็นรากวิญญาณระดับเซียนล่ะ อยากได้เท่าไหร่ก็ให้ได้เท่านั้นเลย โหอะไรจะขนาดนั้นอยากได้เท่าไหร่ก็มีให้เท่านั้นเลย ตื่นเต้นจังเราจะมีรากวิญญาณระดับไหนกันนะ รากวิญญาณระดับเซียนงั้นเหรอ รากวิญญาณของข้าก็เหมือนจะเป็นระดับเซียนเหมือนกัน รากวิญญาณระดับเซียนนะหายากสุดๆไปเลย ทั้งสายแม่น้ำอี้เหิงยังแทบไม่มีใครมีรากวิญญาณระดับเซียนเลยสักคนต่อให้มีก็ล้วนแต่เป็นพวกยอดฝีมือระดับสัตว์ประหลาดอายุนับร้อยปี ระดับเซียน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  ถ้าสำนักเทียนสิงมีอัจฉริยะที่มีรากวิญญาณระดับเซียนปรากฏตัวขึ้นจริงๆสำนักเทียนสิงก็จะพ้นจากโชคชะตาที่ถูกเหยียบย่ำและลุกขึ้นได้อย่างแท้จริง แม้ข้าก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันแต่ท่านรู้นั่นมันเป็นไปไม่ได้เลย ใครจะรู้ฟ้าบางทีอาจเมตตาสำนักเทียนชิงของเราก็ได้ ตอนนี้เริ่มการทดสอบรากวิญญาณได้ ขอสวรรค์เมตตาด้วยเถิด ศิษย์น้องไม่ต้องตื่นเต้นแค่วางมือลงบนศิลาทดสอบก็พอ ขอรับ แดง ระดับธรรมดาขั้นต่ำสุด แล้วสีต่างๆแบ่งยังไง วางมือบนศิลาทดสอบ สีที่เปล่งออกมาจะมีแดงส้มเหลืองเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงดำและขาว แต่ละสีก็แทนระดับธรรมดาวิญญาณและเซียนตามลำดับ พูดง่ายๆ คือถ้าเป็นสีม่วงดำหรือขาวก็แปลว่ารากวิญญาณระดับเซียนนั่นเอง อย่าไปเพ้อฝันเลย ทั่วทั้งสายแม่น้ำอี้เหิงนะก็มีผู้ฝึกรากวิญญาณระดับเซียนแค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้น พวกนั้นล้วนเป็นอัจฉริยะที่หายากเกิดขึ้นเพียงครั้งหนึ่งใน100 ปี พวกเรามีแค่รากวิญญาณ ระดับวิญญาณก็ถือว่าโชคดีสุดๆแล้ว ระดับธรรมดาขั้นต่ำสุด ระดับธรรมดาขั้นกลาง ไม่มีใครสักคนที่มีรากวิญญาณระดับวิญญาณเลยงั้นเหรอ คนต่อไปขึ้นมาเลย กลืนน้ำลาย เขียว เขียวแล้ว